ฤกษ์ของการทำศัลยกรรมต้องเตรียมตัวยังไง ฤกษ์ศัลยกรรมเนี่ยจริงๆต้องดูที่แต่ละเดือน แล้วก็ดูที่วันเกิดของเราด้วยนะครับ ดูที่วันลอย วันฟู วันธงชัย ที่สำคัญเคล็ดลับของผมคือดูที่ข้างขึ้นนะฮะ ถ้าทำแบบนี้แล้วเป็นวันดีเราจะทำ ถ้าเป็นวันจม วันโลกาวินาศ วันอุบาท เราจะหลีกเลี่ยงนะฮะ ซึ่งเราสามารถที่จะเปิดปฏิทินดูได้นะครับ ตลอดทั้งปีเลย อีกหนึ่งเลยก็คือวันที่ควรหลีกเลี่ยงของผู้ที่เกิดในแต่ละวันนะครับ แล้วก็เวลาที่ควรหลีกเลี่ยงของปี 2566 นี้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่เกิดในทุกปีนักษัตริย์ ทุกเดือนทุกวันทุกราศีควรหลีกเลี่ยงเวลานี้ครับ 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา เพราะว่าเป็นเวลาระกาไม่ถูกกับเถาะ ถือเป็นเวลาปะทะชนของปีนะครับ ไม่ว่าจะทำวันไหนก็ควรหลีกเลี่ยงในเวลานี้นะครับ สำหรับวันที่ควรหลีกเลี่ยงนอกจากจะเป็นวันจม วันโลกาวินาศ วันอุบาท หรือเป็นข้างแรมแก่ๆแล้ว ปกติผมก็จะหลีกเลี่ยงไม่ให้ผู้ที่มาขอคำแนะนำเนี่ย ทำศัลยกรรมในช่วงแรม 11 ค่ำถึง 15 ค่ำ และสำหรับวันที่ควรหลีกเลี่ยง ในแต่ละวันนั่นก็คือผู้ที่เกิดวันอาทิตย์หลีกเลี่ยง การทำศัลยกรรมในวันศุกร์ คุณที่เกิดในวันจันทร์ควรหลีกเลี่ยงการทำศัลยกรรมในวันอาทิตย์ คุณที่เกิดในวันอังคารควรหลีกเลี่ยงการทำศัลยกรรมในวันจันทร์ คุณที่เกิดในวันพุธกลางวันควรหลีกเลี่ยงการทำศัลยกรรมในวันอังคาร คุณที่เกิดในวันเสาร์ควรที่จะหลีกเลี่ยงการทำศัลยกรรมในวันพุธกลางวันครับ และคุณที่เกิดในวันพฤหัสบดีควรหลีกเลี่ยงการทำศัลยกรรมในวันเสาร์ครับ คุณที่เกิดในวัน พุธกลางคืนควรหลีกเลี่ยงการทำศัลยกรรมในวันพฤหัสบดีครับ และคุณที่เกิดในวันศุกร์ควรหลีกเลี่ยงการทำศัลยกรรมในช่วงเวลา 6 โมงเย็นของวันพุธ เป็นต้นไป เรียกว่าช่วงพุธกลางคืนก็ให้หลีกเลี่ยงครับ นี่ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ และไม่ว่าจะอย่างไรการทำศัลยกรรมที่จะประสบความสำเร็จได้นั้น ต้องเกิดจากคำแนะนำและหมอหรือทีมแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญที่สุดครับ
ความสนุกยังมีอีกเยอะค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็กระดิ่งกิ้งกิ้ง Channel ของเราไว้ด้วยนะคะ
เพื่อติดตามข่าวสารพวกเรานะคะทางช่อง Mono29 แห่งนี้ค่ะ